ต่อไปเรามาลองหาคำตอบในกรณีที่โจทย์มีการเขียนวงจรลอจิกหรือ เอ่อเป็นวงจรที่ประกอบไปด้วยเกตหลายๆตัวมาให้เรานะคะ อันนี้คือเป็นการประยุกต์เพื่อหาคำตอบที่แท้จริงนะคะ วิธีการที่เขาเขาหาคำตอบกันก็หาแบบนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้เขาให้รูปวงจรลอจิกมาซึ่งประกอบด้วยเกตหลายๆตัวนักเรียนดูนะ มีเกตอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เกตนะคะ แต่ละเกตก็จะมีเอ่อ เอ่อทฤษฎีของมันนะคะ อันนี้เกต not เนาะ อันนี้เกต and จำได้ไหมคะ เกต or เกต not เกต or เกต NAND ใช่ไหมคะ คือ and แล้วก็เป็น not นี่ก็ NAND เหมือนกันนะคะ เวลานักเรียนเจอโจทย์แบบนี้ จงทำการเขียนผลลัพธ์นะคะ โดยการเขียนผลลัพธ์นั้นเขียนได้สองแบบนะคะ หนึ่ง เขียนเป็นสมการ สอง เขียนเป็นตัวเลข เพราะในโจทย์นี้เขาบอกมูลค่าของแต่ละข้อความมานะคะ นักเรียนจะต้องเอามาแทนค่า นะคะคำเตือนจงดูโจทย์ให้ชัดเจนว่ามันเขียนว่าอะไรนะคะ ไม่งั้นสิ่งที่เราคิดมามันก็จะผิดหมดหรือเป็นโมฆะทันทีนะคะ ย้ำเวลาที่โจทย์มีวงจรลอจิกแบบนี้ให้นักเรียนเขียนคำตอบนะคะ การเขียนคำตอบนั้นนักเรียนจงจำไว้ว่าเกตแต่ละเกตจะต้องมีการ input และ output เสมอ เกตแต่ละเกตต้องมีการ input และ output เสมอเห็นไหมคะ ดังนั้นเวลาที่มีโจทย์แบบนี้เขาคาดหวังว่าให้เราเขียนผลลัพธ์ที่เป็นสมการและเป็นตัวเลข ถ้าต้องเขียนทั้งสองแบบนี้อาจจะต้องจัดรูปแบบนิดหนึ่งว่าเช่น ถ้าเป็นสมการเขียนด้านบนก็แล้วกันนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขก็เขียนด้านล่างประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้มันดูง่ายดูชัดเจนขึ้น เวลาหาคำตอบให้หาจากบนลงล่างและซ้ายไปขวาค่ะ เพราะอะไรคะนักเรียนสังเกตเกตนะคะ มันจะมีการเชื่อมโยงจากซ้ายไปขวา ถ้านักเรียนเขียนซ้ายไม่ได้เขียนขวาไม่ได้เช่นกันนะคะ หลักการมีประมาณนี้ ถ้านักเรียนเขียนซ้ายผิดขวาก็ผิดนะคะ เพราะมันเชื่อมโยงกันไป เวลานักเรียนเจอโจทย์แบบนี้ทำอย่างไรก่อน ครูจะเขียนเป็นสมการก่อนละกันเนาะ ครูจะหาตัวที่ง่าย เช่น นักเรียนดูนะ input เป็น B ใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ B bar หรือ not B ใช่ไหมคะ ครูเขียนไว้ด้านบน ขออภัยเขียนขี้เหร่นิดนึงนะคะ ครูดูตัวง่ายก่อนนักเรียนดูตัวนี้ดิ เอ่อ เกต not นี้มีการ input A เข้าไปนะคะ ได้คำตอบเป็น not A ใช่ไหม ง่ายมากนะคะ ตัวต่อมาครูย้อนมาทำตัวแรก ตัวนี้คือเกต เกต อ่า เกต and ใช่ไหมคะ เกต and สัญลักษณ์คือนักเรียนจำสัญลักษณ์นะ สัญลักษณ์คือจุดใช่ไหมคะ มันเกิดจากการ and กันระหว่าง A ค่ะ กับอะไรคะ กับ B ที่เป็น B bar ไม่ใช่ B ธรรมดานะคะ B ที่เป็น B bar เพราะ B ตัวนี้มันผ่านเกต not มาใช่ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ต่อมามาดูตัวนี้ค่ะ มันคือเกต or ค่ะ or คือครูจำได้ว่ามันคือเครื่องหมายบวก จำไว้นะคะ เกตแต่ละเกตมีการ input เสมอระหว่าง C กับ D ตัวนี้เขียนไปเลยค่ะ C or D นะคะ ดูตัวไหนก่อน ตัวนี้ต่อก็ได้ อันนี้คือเกต or วง เครื่องหมายบวกใช่ไหม มันเกิดจากการ input ระหว่าง A bar นะคะ กับ B ธรรมดาค่ะ เขียนไปเลยค่ะ เรียบร้อย เวลาหาคำตอบมองหา gate นะคะ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์นั่นเอง ส่วนตัวนี้คือ NAND ใช่ไหมคะ มัน and กันก่อนแล้วมัน not ข้างนอกเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหม ระหว่างอะไรคะ ขา ขาบนคือ A ยกมาเลยค่ะ A and B bar ขออภัยกระดาษเลื่อนนิดนึง ถ้ากลัวงงใส่วงเล็บไปเลยจ้ะ ขาล่างคือใครคะ ขาล่างคือ C O กับ D ถ้ากลัวงงใส่วงเล็บไปเลยจบ มาดูตัวล่างค่ะ มัน NAND กันอีกแล้วค่ะ โจทย์ข้อนี้ NAND กันเยอะ มัน and กัน เดี๋ยวมันจะมา invert อย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างสายบน สายบนคือใครคะ สายบนคือ A bar ที่มัน O กับ D ใช่ไหมคะนักเรียนดูนะยกมาเลยนะ ยกมาเลยนะคะ ส่วนสายล่างคือใคร สายล่างมองไปมันคือ C เพียวๆเลยค่ะ C ตัวนี้ค่ะ เอาไปเขียนได้เลยค่ะ การ การเอามา input แล้วผ่าน gate เนี่ย มันจะเป็นยาวแค่ไหนก็ได้สั้นแค่ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่โจทย์ ดังนั้นถ้าอยากให้สวยเดี๋ยวต้องตัดเส้นออกหน่อยนะคะ ตอนนี้เอาความถูกต้องไปก่อน นี่คือคำตอบที่ได้นะคะ ในการเขียนสมการเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนมาดูผลลัพธ์ที่เป็นตัวเลขแล้วกันเนาะ มาดูตัวแรกค่ะ gate not ก่อนค่ะ จากซ้ายไปขวาเหมือนเดิม B นะคะ เมื่อผ่าน gate not นะคะ B มันเป็นอะไรคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เมื่อผ่าน gate not ต้องได้ท่าตรงกันข้ามใช่ไหมคะ มันก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ใช่หรือไม่ เขียนไปเลยค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ครูหาตัวที่ง่ายก่อน เอาตัวนี้ได้ไหม ครูว่าตัวนี้มันง่ายค่ะ A คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ เมื่อผ่าน not จะต้องได้เป็นอะไรคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนาะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เห็นด้วยนะคะ นะคะ ให้ข้ามตรงกันข้ามเนาะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ได้เป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะ เรียบร้อย ต่อไปเอาตัวไหนดี เอาตัวบนก่อน ตัวบนนะคะ มัน and กันนะคะ ครูมาทดข้างล่างนิดหนึ่งนะคะ มัน and กันนะ ระหว่างอะไร ระหว่างสายบนคือ หนึ่ง เอ่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมคะ มัน and กับข้างล่าง ข้างล่างก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ใช่ไหม ความ and กัน ความ and กันคือการที่จะต้องเป็นหนึ่งทั้งคู่ใช่ไหมคะ คู่แรกไม่ได้นะคะ คู่สองก็ไม่ได้ คู่สามได้ คู่สี่ไม่ได้นะคะ คำตอบมันคือ ศูนย์ศูนย์ อะไรคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ เขียนตรงนี้นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ เสร็จแล้วค่ะ มาข้างล่างก่อนก็ได้ C กับ D มันอกัน มันอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วนั่นเลยไม่ต้องทดก็ได้นะคะ อหมายความว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นหนึ่งก็ยอมใช่ไหมคะ คำตอบคือตัวนี้ได้ คู่แรกกับคู่สามได้ มันจึงเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ เขียนเลยค่ะ เขียนด้านล่างนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เอาให้ชัดเจนนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ โอเค ทำตัวไหนต่อ ได้หมด อ่า หมดแล้ว อ้อ ตัวนี้ ตัวนี้ยังเนาะ ตัวนี้ลงมานี่กันก็ได้นะคะ ตัวนี้มัน มันอกันใช่ไหมคะ คำว่าอกันคือเครื่องหมายบวกใช่ไหม อกันระหว่าง A bar ที่เป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะ ยกมาเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ มันอกันกับตัว B ใช่ไหมคะ ตัว B เขาคืออะไรคะ ตัว B เขาคือ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขียนเลยค่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม เขามาอกัน คำว่าอหมายความว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นหนึ่งก็ยอมใช่ไหมคะ คู่แรกได้ คู่สองได้ คู่สามไม่ได้ คู่สี่ได้ใช่ไหมคะ คำตอบคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เอาไปเขียนเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เกือบสำเร็จแล้ว มาดูตัวนี้ต่อนะคะ ตัวนี้มันมา and กันใช่ไหมคะ and กันแล้วค่อย not ทีหลัง and กันก่อน คุณตั้งไว้ก่อน ระหว่างใครคะ ระหว่างสายบนคือ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เออโทษทีค่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ สายล่างคือใครคะ สายล่างคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ใช่ไหม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเขามา and กันแล้วก็จะไป not อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ and คือต้องเป็นจริงทั้งคู่ใช่ไหมคะ มันก็จะได้อะไรคะ คู่นี้ไม่ได้ คู่นี้ไม่ได้ คู่นี้ได้ค่ะ คู่นี้ไม่ได้ ได้แล้วกลับเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ มันคือตัวนี้ค่ะ นักเรียนเขียนไปเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ เรียบร้อย ต่อไปมาดูตัวสุดท้าย แนนกันเหมือนเดิมนะคะ แนนกันเหมือนเดิม ระหว่างสายบนนะคะ สายบนคือ สายบนคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เขามา and กันก่อนนะ เดี๋ยวค่อย not นะคะ กับสายล่าง สายล่างคือ สายล่างคือใคร สายล่างคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ใช่ไหม เอามาเขียนค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ จับคู่กันใช่ไหม คู่แรก มัน and ต้องต้องคู่ใช่ไหมคะ คู่แรกได้ คู่สองไม่ได้ คู่สามไม่ได้ คู่สี่ไม่ได้นะคะ เวลาเขียนอย่าลืมว่ามัน not ตัวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ มัน not มัน not นะคะ มันก็จะต้องได้ ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือการหาผลลัพธ์ การหาคำตอบย้ำนะคะ ทุกครั้งที่เห็นเกตให้เขียนเอาพุตที่เป็นสมการและเป็นตัวเลขนะคะ